เบื้องหลังที่ครองก็ตายต่อไปอีก ไม่มีใครสามารถจะครองทรัพย์สินได้อย่างจริงจัง <coughs> ฉะนั้นทรัพย์สินนั้นหลายมีความสำคัญขณะที่มีชีวิตอยู่เราต้องหาเราต้องกิน แต่ต้องคิดไว้ทุกวันว่าทรัพย์สินนั้นหลายเหล่านี้เรากับมันไม่ช้าก็จากกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์ที่เรารักมากที่สุดนั่นก็คือร่างกาย ต้องมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้ไม่สักวันหนึ่งข้างหน้าจะเป็นวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้เมื่อไรก็ได้ ว่าจะตายได้ ดีไม่ดีโรคไหลตายอาจจะมากรุงเทพก็ได้ ใช่ไหม ที่ไปหาเจ้าเขาทรงไม่ได้นะ กันผีแม่ใหม่ <laughs> ก็เป็นว่าความจริงพวกไหลตายใช่ว่าดีนะ ถ้าตายแบบนั้นนะ <coughs> ถ้าพูดตามส่วน ถ้าเราเป็นคนนักบุญแบบนี้ทุกคนที่นั่งอยู่ทุกคนที่นี่เป็นนักบุญทั้งหมด ถ้าไม่ใช่นักบุญก็นั่งทนอยู่ไม่ได้เพราะเขตนี้เป็นเขตบุญ อันดับแรกเข้ามามีความเคารพในพุทธรูปก็เป็นบุญแล้ว และก่อนจะเข้ามาตั้งใจคิดว่าวันนี้จะไปพบพระวันนี้ก็เป็นบุญแล้วจิตบุญมันก็เกิดแล้ว พอถึงแล้วเราจะทำบุญกับพระเราจะถวายทั้งสังฆทานสังฆทานกับพระคิดว่าจะถวายนี่มันได้แล้ว เริ่มได้ เห็นคนอื่นเขาถวายแล้วดีใจกับเขาด้วยเป็นปัตตานุโมทนามัยได้แล้ว แล้วก็เราก็ถวายเองบ้างเราก็ได้อีก เราตั้งใจสมาทานศีลเรามีศีลอีก เราตั้งใจเจริญสมาธิเรามีสมาธิอีกเราตั้งใจเจริญวิปัสสนาญาณมีวิปัสสนาญาณอีก เป็นบุญทั้งหมด ทีนี้ถ้าเวลากลับบ้านเรา ให้จิตใจบางวันโอกาสไม่มีมันจะบูชาพระไม่ทันหลับก่อนมีไหมชัยนรงค์ มันเหนื่อยใช่ไหม แต่ถึงมากยังไงก็ตามวันทั้งวันเราต้องนึกถึงพระเคยนึกไหม ต้องนึกถึงพระบ้างนึกถึงความดีที่เราจะทำบ้างที่เราทำไปแล้วบ้าง บางทีก็นึกเมตตาในบุคคลนึกเมตตาในสัตว์ทั้งหมดนี่มันเป็นบุญทั้งหมด นี่ถ้าบังเอิญก่อนที่เราจะหลับ เป็นการบังเอิญนะเอาหน่อยๆไม่ต้องมาก นั่งบูชาพระไม่ไหววันนี้มันเหนื่อยมาก นอนดีกว่า ก่อนจะนอนก็กราบไปที่หมอนสามหนนึกถึงพระ ถ้าไม่มีพระพุทธรูป หรือถ้ามีก็นึกถึงพระได้กราบสามครั้ง แค่กราบสามครั้งได้มีด้วยความรู้สึกมีความเคารพแล้วก็นอนหลับไปเลย แล้วก็ไหลตาย <laughs> เอาง่ายๆนะ ถ้าไหลตายแบบนี้อย่างเลวที่สุดดาวดึงแน่นอนเอาแค่นี้นะ ขอยืนยันถ้าใครตายแล้วไปถึงดาวดึงให้มาต่อว่าฉันได้ ไม่เชื่อลองตายสิ อันนี้เป็นความจริง นึกถึงพระนึกถึงใครนึกถึงพระพุทธเจ้าเรานึกถึงด้วยความเคารพ ใช่ไหม ถ้าดูตัวอย่างวัตกุณลีเทพบุตรเธอไม่ได้นึกถึงด้วยความเคารพนึกให้พระพุทธเจ้าต้องการมาช่วยเธอหายจากโรค ไม่จะมีความเลื่อมใสจากเราอย่างเรา พวกเรามีความเชื่อมีความเลื่อมใสและบูชามานานแล้วดีกว่ามาก มัตตกุณลีเนี่ยเพียงแค่ป่วยหนักต้องการพระเจ้ามาช่วยหายป่วยเพราะพ่อแม่ไม่ช่วย <coughs> เพียงแค่เท่านี้ตายแล้วเขาไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้า 1,000 เป็นบริวาร แต่ยิ่งไปกว่านั้นอาศัยที่ก่อนจะตายเขานึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนจัดพระพุทธานุสติ คนที่เจริญพุทธานุสติเนี่ยเกิดทุกชาติจะไม่พ้นพุทธศาสนา จะมีโอกาสทำบุญต่อเรื่อย <coughs> ฉะนั้นในฐานะที่เขานึกถึงพระเจ้านิดหน่อยแค่ช่วยพ้นจากความทุกข์คือทุกขเวทนา แต่ก็เขาไม่สามารถจะพ้นได้เขาต้องตายตายในขณะที่นึกถึงพระพุทธเจ้า <coughs> ก็เหมือนกับที่พวกเราไหว้ที่หมอนนึกถึงพระเจ้านอนไหลตาย เหมือนกันนะ มันตายแบบมีความสุขใช่ไหม นี่มาก่อนนี่ความจริงก็เป็นกันเยอะแยะไม่ลือกันเองอะเวลาไปลือที่สิงคโปร์ ถ้าเป็นกันมาก แล้วก็ไปที่นิยมกัน ถือว่าเป็นคนมีบุญ ถ้าจิตเขาเป็นบุญนี่เขาไปสวรรค์แน่ถ้ากินเหล้าเมาตายเนี่ยมันก็แย่เหมือนกันนี่เป็นนรกนะ ตอนนี้มัตตกุณลีถ้าไปเป็นเทวดาแล้วต่อมาก็ฟังเทศน์จากพระเจ้าอีกจบเดียวเป็นพระโสดาบันใช่ไหม ก็รวมความว่าการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ค่อยๆทำ ขอย้อนมาเพื่อเวลาเล็กน้อยนะ ค่อยๆทำอันดับแรก ก่อนจะทำอย่างอื่นทั้งหมดให้นึกถึงความตายไว้ก่อน จะว่าเป็นมรณานุสติกรรมฐานเป็นกองหนึ่งใน40กอง <coughs> ว่าชีวิตของเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความตายในที่สุด และจงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าเรายังแก่ไม่พอบ้างยังไม่แก่บ้างยังไม่หนุ่มไม่สาวบ้าง เรายังไม่ตายอย่างนี้ไม่ถูก ให้มีความรู้สึกว่าความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมายถึงเวลาเมื่อไรมันก็ตายเมื่อนั้นมันเราห้ามมันไม่ได้ เมื่อคิดถึงความตายก็นึกถึงความดีเอาเป็นที่พึ่งไว้ก่อนคือหนึ่งนึกถึงพระพุทธเจ้า สองนึกถึงพระธรรมสามนึกถึงพระอริยสงฆ์อย่างนี้ก็ได้ นี่ก็ดี ถ้านึกอย่างนี้ไม่เป็นก็ปลุกพระที่คอ คนใส่สร้อย แล้วก็มีพระใช่ไหม หยิบพระมารัตนาตั้งนะโมตั้งนะโมตัสสะนะโมนะครับแปลขอไหว้พระพุทธเจ้านมัสการพระพุทธเจ้า หรือว่าพุทธังธัมมังสังฆังเดี๋ยวนี้ใช้ได้เลยเป็นการนึกถึงพระตรง แต่ว่าถึงว่าการนึกถึงพระแบบนั้นจะคิดว่าขอให้ป้องกันอันตรายก็ตามเถอะเป็นการนึกถึงพระแน่นอน
และเขาไม่รวม
อันดับแรกก็นึกถึงความตายอันดับที่สองนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์
บริเวณ
การนึกถึงพระทั้งสามรายการนี้สามอย่างนี้จะทำให้เราไม่ลงนรก
และได้ช่วย
แต่ความมั่นคงก็ยังไม่ดีนัก
และจึงมาที่
ถ้าต้องการให้มีความมั่นคงจริงๆไม่ลงนรกแน่นอนทุกชาติก็คือรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ในเมื่อนึกถึงความตายได้นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้นึกถึงศีล ทรงศีลได้
กำลัง
ก็ตั้งอารมณ์ไว้โดยเฉพาะในพระนิพพาน
โจมตีเหล่า
ให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายของเรามีสภาพไม่เที่ยง
ทำให้
มันเป็นทุกข์ไปนัตตาอนัตตาหมายถึงสลายตัวในที่สุด ให้ถือว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา
ท่านโจมตี
ร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราวไม่ช้ามันก็ตาย
เกือบพร้อม
ถ้ามันตายเมื่อไรก็เจ้าร่างกายเร็วๆอย่างนี้เราไม่ต้องการอีกเราต้องการนิพพานจุดเดียว
นี้
ถ้าคิดอย่างนี้ทุกวันเนี่ย
จากความโจมตี
เวลาที่ป่วยหนักก็อย่าตายต้องถามอาจารย์ข้างหลังนั่น ท่านจะตายเมื่อเร็วๆไม่กี่วันเนี่ย
เทพบุตรได้หลบหนีออกจาก
อารมณ์ทั้งหมดที่คิดวันเล็กน้อยมันจะรวมตัวเพื่อนิพพานโดยตรงมันจะวางเฉยทั้งหมด การที่จะไปนิพพานได้จริงอารมณ์จิตมันจะวางเฉยในทรัพย์สินต่างๆทั้งหมดเวลาที่เราป่วย
121 คน
ไร่นาสาโทบ้านช่องทรัพย์สินต่างมันก็เฉยเมยไม่สนใจ
การโจมตีครั้งนี้
จิตมันเฉยมีอารมณ์ตรงเกาะเฉพาะพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ หรือพระธรรมพระสงฆ์ด้วยก็ได้นะ ตามใจชอบ แต่มันจะไม่สนใจกับทรัพย์สินไม่สนใจกับร่างกายคิดว่าร่างกายจะตายก็เชิญตายเราจะไปนิพพาน เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านฝึกไว้ทุกวันนะ ที่เวลาใกล้จะตายเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้นเมื่อถึงนิพพานก็จบกันที่นะ
รวมทั้ง
ทีนี้คอมันแห้งจริงเที่ยวนี้ก็น่าก็จะแย่
จากผู้รู้
ตอนนี้ไปคุณบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน
ทำให้คุณ